สวัสดียามเช้าค่ะ ณ ตอนนี้สองโมงครึ่ง ทางสวีเดน บรรยากาศจะสดชื่นนะคะ มาดูดอกกุหลาบป่าค่ะ สวยๆ ก็จะปลูกตามรั้ว ป่าธรรมชาติคือสิ่งสวยงาม เสียงนก เสียงกา สดชื่น เห็นนกไหมเอ่ย นก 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 เจี๊ยบ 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 แน่ เห็นไหมคะ ดอกกุหลาบ สวยๆ เป็นดอกกุหลาบที่เขาปลูกไว้ค่ะ ให้เป็นขึ้นแบบธรรมชาติเนาะ นี่ค่ะ อ่ะพี่น้อง มาเดินต่อ วันนี้แม่ต่ายจะพาเดิน เดินออกกำลังกายตอนเช้าค่ะ ตรงไหนมีสีเขียวก็แสดงว่าสดชื่น
Det är inga bilar.
Nej, inte på morgonen.
Nej.
Det brukar vara tomma.
Ja.
Tidigt på morgonen.
Jag ser det. Där kommer en bil. Där, jag sa det.
วันหยุดโรงเรียนปิด
Det är en bil.
ก็ ก็ดี จ้ะพี่น้อง
Det är en bil.
ได้ทำภารกิจได้มีเวลาอยู่กับลูก
Hej fågel. En
แล้วก็
Det där
ให้เวลากับ ตัวเองและครอบครัว
Vart är den där bil? Som jag fattade.
คือแบบ นี่ก็คือกันเดิน
Och det där. Titta! Nu är den andra bilen.
สูบบรรยากาศ รับบรรยากาศสดชื่น ช่วงหน้าร้อนทางสวีเดนก็จะบ่ค่อยมีหลายเดือนเนาะจ้ะ สองสามเดือน แค่นั้น หลังจากนั้นก็จะหนาว มืด
Baby.
สโนว์ตกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สิ่งดีงามของธรรมชาติเราก็ต้องรักษาไว้
Det kommer en till. Och där kommer en till bakåt. Två. Där. Två. Där. Åh. Wow, wow, wow.
ซื้อขนมบาเก็ต
Älskar dig, mamma.
เดี๋ยวจะไปกินที่บ้าน Älskar det också med väninna. Försiktigt.
Ja.
Mm.
Mm.
Halloj.
Hello. What? There. Mm. Jag vill titta här.